สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูผมตัดกิ่งซ้อนออกนะครับ ต้นนี้ก็ ขนาดลำต้นนะครับ เท่ากับข้อมือนะครับ อันนี้น่าจะอายุ สองปีได้แล้วครับ ต้นนี้นะครับ ปลูกแล้วก็ชะงักไประยะหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยว มาอธิบายนะครับ กิ่ง กิ่งข้างล่างสุดนะครับ ก็ ประมาณน่าจะเจ็ดสิบเซนนะครับ ผมมองว่าต่ำเกินนะครับ เดี๋ยวจะเอากิ่งนี้ออกนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ออกนะครับ สองกิ่งนะครับ แล้วก็ ถัดมาตรงนี้นะครับ กิ่งนี้หนึ่งคืบนะครับหนึ่งคืบ ทับซ้อนกันนะครับ ทับซ้อนกันเนี่ยนะครับ องศามันเอียงนิดหน่อยนะครับ กิ่งด้านบนนี้เอียงอ่ะ ผมจะเอากิ่ง กิ่งล่างเอาไว้นะครับ แล้วก็จะตัดกิ่งนี้ออกนะครับ แล้วก็ กิ่งนี้ นะครับ อันนี้ก็คืบหนึ่งนะครับ เอียงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตัดออกสี่กิ่งนะครับสี่กิ่ง อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ตัดออกไปเรียบร้อยนะครับ อ่า กิ่งนะครับสองกิ่งด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตรงกลางนี้สองกิ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ผมใช้ ตะขอแบบเคียวนะครับ อ่ะ ไม่ได้เอากรรไกรมานะครับวันนี้ ตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูสรีระนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูกว้างๆนะครับ เนี่ยนะครับ กิ่งแรกนะครับ ก็ประมาณเอวนะครับ ประมาณเอวก็ถือว่าประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่ง แต่ก็ยังได้ละได้นะครับ เราเดิน เราเดินง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้น เดี๋ยวรอดูอีกห้าหกเดือนนะครับ อาจจะ พิจารณาตัดกิ่งล่างอีกกิ่งหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะไม่ตัดแล้วนะครับ แล้วก็กิ่งที่สองก็ ยังถือว่าไว้ลูกได้นะครับ ไว้ลูกได้ กิ่งด้านซ้าย กิ่งนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราเอา ต้นหนึ่งยี่สิบห้ากิ่งนะครับ ต้นหนึ่งยี่สิบห้ากิ่ง เอาผมนับกิ่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ อ่าเดี๋ยว ไม่แน่มีโอกาส ตัดทิ้งสูงนะครับ ทั้งสองกิ่ง เพราะว่า ห่าง ตอนนี้ถ้าวัดนะครับ สองคืบ กิ่งนี้กับกิ่งล่างที่เราจะเอา ห่างกันสองคืบนะครับ ประมาณ ที่ว่าสามสิบ เซนนะครับ ถ้าลูกเขาออกตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ต้องชนกิ่งข้างล่าง พอชนกิ่งข้างล่างหนามจะเสียนะครับ โอเค อันนี้ ประมาณหกเดือนนะครับ รอดูบำรุงต้นปกตินะครับ เขาก็จะ กลับมาฟื้นฟูสวยนะครับ อันนี้ confirm นะครับ ลองไปทำทำดูนะครับว่า จัดการกิ่งตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ทำให้เราได้เปรียบนะครับ วางโครงสร้างต้น อันนี้ลองดูนะครับ อย่าให้เสียโอกาสนะครับ แล้วก็ต้นโตเร็วด้วยนะครับ ขอบคุณครับ